Morning ตอนสายค่ะ อยู่กับน้องดำน้อยนะคะ เอ้า เอ้าดำน้อยตัวเดียวเหรอลูก ดำน้อยมารอแม่ถึงนี่เลยเหรอ อ้าวท้องใหญ่จังเลย ตั้งท้องแล้วมั้งนี่วันนี้แม่มีน้ำมาให้ด้วยนะ แม่ตักเอาอยู่ที่คลองมาให้ ดำน้อย ดำน้อยมารอแม่อยู่ที่ถิ่นเดิม เอ้ยรู้จักมารอแม่อยู่ที่ถิ่นเดิมแล้ว ฮะดำน้อย ดำน้อยเหงาเลยอยู่ตัวเดียวลูก ดำน้อย ดำน้อย เดี๋ยวหนูก็มีลูกแล้ว หนูก็มีลูก หนูก็เลี้ยงลูกแล้ว หนูก็ไม่เหงาแล้ว แม่มาสายมากเลยวันนี้แปดโมงกว่าแล้ว สายที่สุดตั้งแต่มาหาพวกหนูนะ ได้ข้าว ก้นหม้อ หัวปลาทูแล้วก็อาหารเม็ดผสมกันนะคะอืม ดำน้อยกลัวแม่แม่ถอดหมวกออกก่อน เอา น้อยกลัวแม่ฮะ
แม่ป้อนเอาเอาแม่ป้อน
โอ้ยกลัวแม่เหรอแม่ป้อนนะ มาเร็วปลาทูปลาทูลูกปลาทูเดี๋ยวการมากินก่อนอ่ะ แม่ป้อนอ่ะ ดาดำมาลูกมาดาดำดาดำมาแล้วต้องแนวต้องแนวมาแล้ว มาลูกมา มามาไปกินใส่ถังลูกมาโอ้ยลูกแม่ มาแล้ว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 ต้องแนวต้องแนวต้องแนวมาแล้ว นี่ดำน้อยกินอยู่ตรงนี้นะคะ ดำน้อยกินลูกกินกินกิน นะหน้าดำกินอยู่ไกลๆโน่นนะคะ หน้าดำกินหลังดำน้อย นี่ดำน้อย มากินข้าวถิ่นเดิมที่แม่ดำพาอยู่ เนี่ยนะคะตรงนี้นะคะ นี่เลย รู้จักมารอแม่อยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ รู้จักมารอแม่อยู่ที่นี่แล้วนะคะโขดแถวโขดหิน แถวต้นสนนี่เนาะ ส่วนหน้าดำก็เดินต้องแนวต้องแนวต้องแนวมานี่นะคะ หน้าดำ กินลูกกินกินกินคนเก่งของแม่ไปดูตาหน้าดำก่อนที่มากับใครมากับแดงตัวเล็กเมีย ไปดูตาหน้าดำก่อนนะคะสามวันแล้ว กินลูกกินกินกินคนเก่งของแม่กิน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  ไอ้หน้าดำ หลาเฮ็ดขึ้นหอดอีแม่ตีนางย่างเต้นแนวเต้นแนวมา นาลำนี่แม่ตู้บักนาลำนี่แม่บ่ให้แม่เข้าไปใกล้ด้วยบัดนี้ แม่อยู่ไกลๆก่อนนะคะเพราะว่าเขากังวลเนาะ ตาเป็นยังไงบ้างเนาะสามวันแล้วที่โดนกัด ตากับขานะคะขาหน้า วันแรกก็เห็นตาเจ็บนะคะ ใต้ตาใต้ตามีหนังถลอกแต่หัวตานี่ขี้ตาเต็มเลยนะคะ สองวันผ่านไป แผลก็แห้งขึ้นนะขี้ตาไม่มีเนาะ หลังจากโดนกัดอีกวันหนึ่งหนูนาไม่ได้ดูไม่เห็นน้องนะคะน้องไม่มาเนาะ น้องไม่มาหาเมื่อวานก็เลยไปหาที่แคมป์ นะคะ ตาก็ดีขึ้นแล้วก็มีแผลใหม่เปิดที่หน้าขา แผลใหม่ที่หน้าขาเป็นไงบ้างเนาะลูกหน้าขาซ้ายหน้าขาข้างขวา ตอนนี้ให้กินข้าว ไม่ได้ไปใกล้นะคะซูมเอากลัวน้องกังวลเนาะ กินลูกกินลูกกิน นุ่นนุ่นไอ้แดงไอ้แดงตัวเล็กเมียอยู่ข้างหลังนุ่นเพื่อนหนู เพื่อนหรือเมียอีกเนาะคราวนี้ ได้เมียเป็นคนสวยเขาก็โดน ได้เมียเป็นคนสวยโดนเขาแย่งไปแล้ว โดนพี่รูปหล่อกับพี่ด้วนแย่งไปแล้วโอ้พี่ด้วนยังไม่มาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเรียกพี่ด้วนเนาะพี่ด้วนก็เป็นหมาจร มาแต่กำเนิดอ่า สงสารเหมือนกันเจอตั้งแต่ พร้อมกันกับเด็กๆและแม่ดำนะคะเดี๋ยวเรียกพี่ด้วนก่อนนะคะด้วน ด้วนเอ้ย ด้วน ด้วนเอ้ยมาหาดำน้อยแล้วดำน้อยคิดถึง แม่หนูนาคิดถึง ด้วน ด้วนเอ้ย เอ้าหน้าดำมาเหรอลูก หน้าดำเดินมา ไอ้แดงน้อยมันกินบ้างเนาะ ไอ้แดงตัวเล็กมันกินบ้าง แฟนใหม่หนูเหรอลูก แฟนใหม่ดำเนาะหน้าดำเหรอลูกโอ้ยแม่ดูตาสิแฟนใหม่หน้าดำเหรอ หน้าดำตาเป็นไงบ้างลูกตาแห้งแล้วครับแม่ขาล่ะขายัง ขาเป็นแผลอยู่ครับแม่ครับ ขาเปิดใหญ่มากเลยเอากลับไปกินต่อ <laughs> ให้แดงน้อยมันกินบ้างลูก แดงน้อยตัวเมียนะคะเอาสงสัยเป็นแฟนหน้าดำตัวใหม่นะคะ อืมให้แฟนกินด้วยลูกให้แฟนกินด้วยหน้าดำ หน้าดำเอ้ย หันมาทางนี้ดำน้อยกินน้ำนะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนั่นเอง ดำน้อยอิ่มแล้วเหรอลูกอืม นอนรอแม่อยู่ตรงนี้นะกามันจะมากินก่อนแล้วแม่จะเรียกด้วนมากิน เรียกด้วนแฟนหนูมากิน ด้วนเอ้ย อันนี้ ด้วน เรียกด้วนแล้วไม่มานะคะ ด้วนไม่รู้ภาษาของแม่หนูนานะคะ เรียกไม่มาเลยมีแต่หน้าดำกับดำน้อยที่รู้ภาษาของแม่หนูนาโน่นเดินเลาะโรงแรมออกไปทุนโน่นนะคะต้นทุ่งหญ้าทางโน้น แม่หนูนาไม่กล้าไปแล้วค่ะคนเยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะเผื่อน้องกลับมานะคะ หนูนาจะเอา ขนมนะคะไปให้ น้องเมียนมานะคะน้องเมียนมาที่อยู่แคมป์ดำน้อยอิ่มแล้ว ดำน้อยเข้าไปซ่อนตัวใต้โขดหินแล้วนะคะ นี่กลางวันคนเยอะดำน้อยจะมาซ่อนตัวอยู่ที่ถิ่นเดิมนี้ นี่ค่ะหลบอยู่ใต้นี่เข้าไปตรงนี้นะคะ เข้าไปใต้ต้นดอกไม้สวยๆนี่ มีโขดหินเพียบเลยนะคะดำน้อยนอนกลางวันอยู่ที่นี่โอ้โหน่ารักจังเลย ส่วนหน้าดำ เลาะทุ่งไปตามประสานะคะหน้าดำอิ่มเรียบร้อยแล้วไปหาน้องเมียนมากันก่อนนะคะขอบคุณเจ้านายนะคะ ที่มีน้ำใจนะคะที่มีน้ำใจซื้อขนมมาฝาก น้องเมียนมากับลูกนะคะลูกน้อย นี่เป็นครอบครัว ที่ดูแลรถแมคโครอยู่ตรงนี้แล้วหนูนาก็ ฝากหน้าดำไว้กับเขานะคะนะคะขอบพระคุณนะคะที่รับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะน้องหมา อยู่ประเทศไทยนะคะอยู่กับพ่อต่อนะคะใครอยากเห็นนมเปรี้ยวก็ไปดูในช่อง ที ซี Channel หรือพ่อต่อธนวัฒน์ได้นะคะส่วนหนูนาก็มาทำงานอยู่ที่มาเลเซียค่ะ นะคะก็ดูแลน้องหมาจรทุ่งหญ้าริมทะเลประเทศมาเลเซียนะคะ แบ่งปันเล็กน้อยนะคะให้น้องมีกินนะคะอุตส่าห์เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้ว นะคะพอโตเป็นหนุ่มก็หายไปหลายตัวนะคะเป็นหนุ่มเป็นสาวหายไปหลายตัวเหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ